สวัสดีครับทุกคน FC Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูนักเตะนะครับของเอ่อ ที โอ ที วาย นะครับที่ว่าได้รับผลการโหวตมานะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับสำหรับผลการโหวตนะครับสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ที โอ ที วาย นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะรับผลการโหวตจากเอ่อ FC Mobile จากมือถือนะครับ แล้วก็ FC Mobile จากคอมพิวเตอร์ พี ซี นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งสองทางนะครับ แล้วก็ผลการโหวตนะครับ ก็จะมีทั้ง Ultimate ที โอ ที วาย นะครับ แล้วก็ผู้เล่น ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่ได้รับเลือกโหวตเข้ามานะครับสำหรับ Ultimate นะครับ ที โอ ที วาย ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Star นะครับผมก็แถวอันดับกองหน้านะครับสำหรับกองหน้าก็จะได้รับเลือกมานะครับสามผู้เล่นคะแนนโหวตสูงสุดนะครับ ก็ฝั่งซ้ายนะครับ แอล ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ก็เป็น วีซีรุสนะครับผมก็จะมี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับ เอส ที นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็มบัปเป้นะครับ ก็จะเป็น โอ วี อาร์ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เช่นกันนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู ขวามือนะครับ ก็จะเป็นเอ่อซาร่านะครับผม แล้วก็มาดูกองกลางกันครับสามตำแหน่งนะครับ กองกลางก็ประกอบได้จูดเบลลิงแฮมนะครับ ตัวนี้ก็ ซี เอ็ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็ตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับ จะเป็นโรดี้นะครับ โอ วี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เช่นกันนะครับ แล้วก็ส่วนตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับโคพาเมอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับเลือกเข้ามานะครับ ผลการโหวตนะครับ ก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงหลังนะครับ แผงหลัง สี่ ตัวนะครับ ก็ฝั่งซ้ายนะครับ แอล บี กีมอนโดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็ ซี บี คู่กลางนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยซาลิบานะครับ ตรงนี้ก็ได้รับเลือกเข้ามานะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบหก ครับ แล้วก็ฟันไดนะครับฝันไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็ได้รับเลือกเข้ามาครับ โอ วี อาร์ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ครับ เป็น ซี บี นะครับ แล้วก็ตำแหน่งขวามือนะครับ เป็นแบ็คขวานะครับ อาร์ บี ครับ ก็จะเป็นคาบาคาวนะครับผม ตรงนี้ก็ได้รับเลือกเข้ามานะครับ ก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบหก เช่นกันนะครับ แล้วก็เหลือมาดูตำแหน่งโกครับ ตำแหน่งโกนะครับ ก็จะเป็นมาร์ติเนสนะครับผู้เล่นจากแอสตันวิลล่านะครับ ตัวนี้จะได้รับการโหวตเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งโกที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ จี เค นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ Ultimate ที โอ ที วาย นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของผู้เล่น Ultimate ที โอ ที วาย นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู ผู้เล่นนะครับ ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบห้า ครับ ที่ได้รับโหวตเข้ามานะครับผม จะเป็นระดับตำนานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับตรงนี้จะเป็น วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับก็คือเอโต้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ ผู้เล่นนักเตะตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นเนสตานะครับ ก็คือเป็นตำแหน่ง ซี บี นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับ แล้วก็ ตำแหน่งนะครับ ซี เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นนากาตะนะครับ ก็ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ แล้วก็ตำแหน่งโกนะครับจะเป็นคาซิยาสนะครับ ตัวนี้ก็ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับจะเป็นลำดับตำนานนะครับ ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นรายชื่อนะครับที่ถูกเสนอเข้ามาแล้วก็จะเป็นผู้เล่น ที โอ ที วาย ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผม ลำดับต่อไปครับเรามาดูผู้เล่น ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบห้า นะครับในผู้เล่น ชุดปัจจุบันนะครับทั้งหมดที่ได้รับการโหวตเข้ามานะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับก็จะมี ดี อาร์ นะครับ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับแล้วก็ เลวันดอฟสกี้นะครับ เอส ที ครับก็คือ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เหมือนกันครับแล้วก็เกสมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครับส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นรายชื่อของนักเตะ ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับที่ถูกได้รับการโหวต คัดเลือกเข้ามานะครับที่แอดพูดมาก็จะเป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูบางส่วนนะครับในตลาดของนักเตะญี่ปุ่นนะครับบางส่วนนะครับสำหรับผู้เล่นนะครับในตลาดนักเตะของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีทั้งผู้เล่นระดับตำนานนะครับแล้วก็ผู้เล่นปัจจุบันนะครับของ ที โอ ที วาย นะครับแล้วก็ Ultimate ที โอ ที วาย นะครับตรงนี้ก็ ที่ได้รับเลือกเข้ามาครับมูลค่าตลาดซื้อขายนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าแสนล้านนะครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างแรงครับราคา ลองดูคร่าวๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นนักเตะ ที โอ ที วาย ในตลาดทั้งหมดเลยครับครับก็ ขอให้สนุกกับเกมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันจนจบครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ